สวัสดีครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกับรายการติดตามการเทรดนะครับผม ช่วงนี้เป็นช่วงที่จะทดลองต่างๆนานาวันนี้ผมก็เลยลองทดลองเทรดสั้นกับ Binance ดูนะครับ กับไอกับ OKX นะครับ ทดลองเทรดสอง Exchange ระหว่าง Binance กับ OKX นะครับผม เพื่อให้เรารู้ว่าเฮ้ย Exchange ไหนดีที่สุด ถ้าเป็น OKX นะครับผม คุณได้มา ศูนย์จุดหนึ่ง OKX ก็จะหักนั่นหักนี่ ระบบก็จะขึ้นให้แล้วว่า ตอนเนี้ยคุณบวกอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะ อันนี้เข้าใจง่าย แต่ Binance อ่ะมันเข้าใจยากเราแต่เราต้องมาคำนวณเองใช่ไหมวันนี้ผมทดลองเทรดครั้งสุดท้ายแล้ว แล้วผมจะไม่เทรด Binance แล้วนะครับ เพราะว่า Binance ตอนเนี้ยค่าธรรมเนียมแพงกว่า OKX อีกนะครับผม ผมเล่าเหตุการณ์ฟังแล้วกัน ผมเนี่ยซื้อด้วย ห้าสิบ เหรียญก่อนนะครับ ปรากฏว่า ห้าสิบ เหรียญเนี่ยขาดทุนไป ศูนย์จุดหนึ่ง ผมก็เลยเบิ้ลเป็น หกสิบ เหรียญนะครับ หกสิบ เหรียญเขาเนี่ยผมบวกมาที่ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด คุณรู้ไหมครับว่าตอนเนี้ยผมได้กำไรหรือขาดทุน ให้คุณทายอ่าบางคนบอกเฮ้ยพี่ทำคลิปอย่างนี้แสดงว่าพี่ขาดทุนแน่นอนเลย ใช่ครับขาดทุนครับ เงินโดยรวมของผมเนี่ยจาก สองร้อย นะครับกลายเป็น หนึ่งเก้าหกคำถามเลยคือทำไม สมัยก่อนนะ Binance อ้างว่าค่าธรรมเนียมเขาเท่านี้ ตอนนี้ผมพูดจากใจเลย ไม่ใช่ ตอนนี้เผลอๆนะครับ Binance นะครับ future นะค่าธรรมเนียมคือ ศูนย์จุดสอง ครับ เพราะว่าถ้าไม่ใช่ ศูนย์จุดสอง นะครับอีเนี่ยจะเป็นกำไร อย่างน้อยๆเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์สาม exchange ที่อ้างว่ามี fee เนี่ยถูกมากใน future ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์แต่ปรากฏว่าเป็นไงครับ พอมาเทรดจริงไม่ใช่แล้ว นี่มันเท่ากับ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์แล้วครับค่า fee ตอนนี้เราก็เลยถอนตังออกจาก Binance แล้วครับ ตอนนี้ผมกล้าพูดเลยว่าถ้าเทรดสั้นเนี่ยผมจะไปเทรดใน Forex ถ้ามีโอกาสเนี่ยผมก็จะเทรดในตัวของ OKX นะครับ เพราะว่าผมคงไม่มาเทรด Binance แล้ว แต่ว่าถ้าถือยาวเนี่ยผมมาอยู่เพราะว่าบางเหรียญนะ OKX เขาไม่มีนะเขามีแต่ Binance ก็เลยต้องโอเคเติมเงินมาซื้อเหรียญใน Binance บ้าง ให้คุณไปเทรดใน OKX ดีกว่า เพราะ future อันนี้พูดถึง future นะ future ใน OKX อ่ะเข้าใจง่าย และระบบก็หักค่าธรรมเนียมให้เลย แล้วขึ้นมาเป็นกำไรให้เสร็จสรรพเลย ซึ่งคุณไม่ต้องมานั่งลุ้นว่าเฮ้ยคุณขาดทุนหรือกำไรไง นี่คือสิ่งที่ OKX ทำแต่ Binance ไม่ทำก็ฝากไว้นะครับที่อยากจะเข้ามาตลาดแบบไม่เคยเข้ามาเลย อยากจะเข้ามาดูเชื่อผมได้ก็ดีนะครับ ก็คือถ้าคิดจะเทรดจริง Bitkub ก่อนนะ Bitkub ก่อนเลยเทรดกับ Bitkub ก่อนเลยเพราะ Bitkub เริ่มต้นที่สิบ บาท แต่ถ้าคุณจะมาเทรดที่ exchange ต่างประเทศซื้อถือยาวเนี่ยสอง exchange เลยก็ได้ เพราะว่าเหรียญบางเหรียญมันมีเหรียญบางเหรียญมันไม่มีในกระดาน แต่ถ้าใครจะเทรดสั้นจริงๆนะครับลองหัดใช้ OKX ก่อนนะครับ ถ้าชอบไม่ชอบยังไงเนี่ยค่อยไป Binance ก็ได้ แต่อย่างน้อยก็ลองเปิดใจ OKX ก่อนนะครับผมโอเคซีเคผมเจอกันครับบ๊ายบาย